ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มากินส้มตำเผ็ดๆนะคะนี่ค่ะส้มตำเผ็ดๆของแม่น้องกันนะคะ
ย่างนะ ย่างไหวเปล่า
ก็มีลูกชิ้นค่ะ มีน้ำจิ้มค่ะมีผักด้วยนะคะนี่ค่ะ
เจ๊งปลาไม่
แล้วก็มีไก่ย่างด้วยค่ะ นี่ค่ะไก่ย่าง แล้วก็มีขนมจีนนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะช่องน้องกันนะ Channel นะคะ นี่ค่ะน่าทานไหมคะส้มตำเผ็ดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ
มันแล้วหลังแย่งมันฟังเหรอ อืม
สวัสดีจ้ามาเลยค่ะต่อกันเลยค่ะปีใหม่แล้วขอให้ที่ทุกคนขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
นอนระวังอ่ะ ขอได้นานเลยอ่ะ
อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะปัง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 ทุกคนนะคะ มาค่ะ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวผมช่วย
ส้มตำเผ็ดๆเลยค่ะ มีไก่ย่างนะคะ
ผมช่วยนะเพื่อน
มาแล้ว มีลูกชิ้นค่ะ
มาช่วยก่อนไหม ไหวป่ะ
ย่าง ส้มตำยั่วๆ กันออกไปเอาอาจารย์ให้แม่หน่อยลูก
ตีมันตีมันตี
กัน
แป๊บนึง
หยิบจานให้แม่หน่อยลูกแม่ใส่ขนมจีนเร็ว
แป๊บนึง
ซื้อขนมจีนยี่สิบสามบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนต้องมีแต่ความสุขนะครับ
ถ้วยใช่ไหม
ถูกหวยเรียงๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์จานจานไม่ใช่ถ้วย
เราได้สองเราได้สอง
ขนมไอ้นี่ขนมจีน เมื่อเช้าคนเยอะมากเลยขายดีมากเลยเมื่อเช้า
หยิบช้อนจานให้แม่อยู่
อ่าโอ้ยจานมันไม่ใช่เนี่ยโอ้ยจานไม่รู้จักจานลูกค่อย ลูกค่อยไม่รู้จักจานเด้อ แม่บอกไปหยิบจานเอาถ้วยมา
เสียเปรียบแล้ว
ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ จานก็คือจานถ้วยก็คือถ้วยช้อนไม่เอาครับ
ลองหยิบถ้วยหยิบจานให้แม่อยู่
นี่ค่ะขนมจีน มาค่ะ
เอาไปแล้ว
ปีใหม่แล้วยั่วๆด้วยกันค่ะมามามา
หวัดดีหวัดดี
แซ่บๆจ้ะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
ซื้อหวยก็ไม่ถูกซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวก็ไม่โดน
ตรงกลางเพื่อนตรงกลาง
สาเสียงดวง ไม่ถูกจ้อย โดนกินจ้อย นี่
อ่ะมันมาแย่ง
แซ่บแซ่บ มาเร็วเร็วกันเร็วเร็วกันเร็ว
กินก่อนเลย
เร็วกินด้วยกันจะได้อร่อยเร็วกินหลายคนอร่อยกินคนเดียวไม่อร่อยมา
ป้อมกลางได้จ้ะ
มา
ตีป้อมอยู่
ตีแต่ป้อมนั่นแหละ ตื่นเช้าไม่ได้ทำอะไรหรอกตีแต่ป้อมน่ะ เล่นแต่เกม การเล่นแต่เกม อืม กล้องเป็นอะไรมันมัวจัง
มันอยากไอตัวนี้มันบอกว่าห้ามหันหลังให้
มองไม่ค่อยจะเห็นแล้วกล้องก็
มันจะโอ้โหแล้วเหลือสองคนนี่นะ
กล้องมันแตกค่ะ
ที่ฝั่งมันก็เหลือสองคนนี่ว่ะ
หน้าจอโทรศัพท์แตก
เดี๋ยวมันรู้ ทีมมันเกิดเยอะเลย ลำบากแล้ว เก็บเก็บไปตัวนู้นเก็บเก็บเก็บไปตัวป้ามาก่อน
มันกินขนมจีนรองท้อง
แพ้ตัวนี้คนเดียวเลย เห็นว่าตัวนี้เก็บหมดอ่ะ ช่วยเพื่อน
อืม
เนี่ยตัวนี้มันลดสถานะ บอกกลางเลย
ไก่ย่างก็ดำดำ
ตัวนี้ไม่ยอมช่วยเพื่อน